สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับ Pick A Card อีกแล้วนะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือเทวดานางฟ้านะคะ อยากจะบอกอะไรกับคุณสื่ออะไรกับคุณหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ชอบตัวเลือกไหนเลือกได้เลย ตัวเลือกที่หนึ่งสีเขียว ตัวเลือกที่สองสีฟ้า และตัวเลือกที่สามสีแดงนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ทีนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากดูส่วนตัวทักมาได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า นะคะ ชัวร์กว่าชัดเจนกว่า แล้วก็จะเป็นดวงคุณโดยตรง จะชัวร์กว่าแม่นยำกว่า ถามได้ทุกเรื่องนะคะ เป็นที่ปรึกษาได้ ลองมีอะไรลองมาเปิดใจดูได้นะคะ ทุกเรื่องทุกอย่างเลยนะคะ ใครที่กังวลเรื่องการเงินหรือเปล่านะ กองที่หนึ่งมีปัญหาเรื่องชีวิตเรื่องอะไรอย่างเงี้ย อืม บอกเลยนะว่าถ้าคุณหมั่นทำดีทำบุญอะไรอย่างเงี้ย อันมองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าประจำตัวคุณนะท่านจะช่วยคุณนะ แต่คุณต้องหมั่นแบบ เขาเรียกอะไรนะ ทำความดีในรูปแบบที่ว่าเข้าวัดอะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาท่านจะเป็นในรูปแบบของการไปวัดเข้าโบสถ์ใช่ไหมคะ ตามศาสนาของคุณเนี่ย คุณต้องไปทำตรงนั้นแล้วชีวิตคุณจะจะดีขึ้นในเรื่องของการเงินเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมั่นเข้าวัด สมมติถ้าเราเป็นพุทธกันส่วนมากเราจะเป็นพุทธกันเนาะ ก็เข้าวัดสวดมนต์ อ่าอย่างเงี้ย ทำบุญเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ทำให้มันสม่ำเสมอเป็นประจำนะ จะได้มีแต่พลังงานดีๆเข้ามา พอมีพลังงานดีๆเข้ามาเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็การเงินจะดีขึ้นเนี่ย เราจะดึงดูดการเงินมาได้ง่ายๆเลย easily เลยนะ ง่ายเลย ไม่ต้องเป็นปัญหา ไม่ต้องคิดมาก แล้วก็เนี่ยท่านก็จะช่วยนะ เทวดานางฟ้าประจำตัวเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้ารอบตัวเราเนี่ย จะช่วย แบบที่เราคิดไม่ถึงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกองนี้บอกไว้เลยนะ ยิ่งทำบุญยิ่งได้ ยิ่งทำบุญยิ่งดี ยิ่งมีจิตใจเมตตานะคะ มีความคิดดีเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นางฟ้าจะช่วยเหลือคุณตลอด ไม่ให้คุณตกต่ำ ไม่ให้คุณอด ไม่ให้คุณแบบเจอปัญหา ด้านการเงิน แล้วการเงินจะคล่องตัวขึ้นเลย แล้วก็จริงๆแล้วใบแรกอะบอกว่า everything นะคะ is possible ก็คือ <laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้ แล้วดูไพ่ที่อันดึงมา เห็นไหมการเงิน <laughs> เห็นไหม จะมีแบบเยอะกว่า ไม่มีความบังเอิญ ความสำเร็จการเงินได้หมดนะคะ ความสำเร็จการงาน การเงินได้ แล้วก็จริงๆตอนแรกอะอะไรก็เกิดขึ้นได้ บางคนเนี่ย มันดูเหมือนจะเป็นความรักแต่มันไม่ใช่นะ คือจริงๆ เออ อะไรก็เป็นไปได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ว่ากองที่หนึ่งบอกเลยเด่นเรื่องการเงินการงาน แล้วก็ขอให้คุณเลือกในสิ่งที่คุณอยากทำที่คุณรักจะดีมากๆ คุณอยากทำอะไร คุณอยากเป็นอะไร ความฝันคุณคืออะไร คุณตั้งใจจะทำอะไร คุณอยากทำงานแบบไหนนะคะ ขอให้เลือกในรูปแบบที่คุณอยากทำ อยากเป็น บางทีเรารู้สึกว่า เอ้ย แต่ว่างานที่ฉันอยากทำเนี่ย หรือความฝันฉันเนี่ยมันดูยากเกินเอื้อม อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ มันทำดีให้นางฟ้าให้เทวดาช่วยเหลือคุณ อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆนะคะ ทำตามใจตัวเอง ทำตามความรู้สึกของตัวเอง ความต้องการของตัวเอง ฟังเสียงตัวเองนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย คุณก็จะไปเจอกับ path หรือเส้นทางที่มันดีในเรื่องการเงินการงานเลย อยู่กับปัจจุบันอย่าไปคาดหวังอนาคตนะ อะไรที่เนี่ยคุณได้คำว่า possibility อีกแล้ว เห็นไหมเปิดใจให้กับอะไรที่มันมันมันใหญ่อะมันเกินความคาดหวังนะใต้สำรับ see the big picture มองภาพใหญ่มองภาพกว้างเข้าไว้นะคะ มองภาพใหญ่ภาพกว้าง มั่นใจในตัวเอง เชื่อว่าเราเป็นคนที่โชคดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักเรา เทวดานางฟ้าเมตตาเรานะคะ ถ้าเราเป็นคนดีทำดียังไงท่านก็เมตตาและจะเปิดทางให้เราได้ไปทำในสิ่งที่เราชอบด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่ากองที่หนึ่ง อ่า การงานการเงินจะดีขึ้น แต่คุณก็ต้องแบบ อาจจะต้องช่วยแบบส่งบุญแผ่บุญให้นางฟ้าให้เทวดาคุณหน่อยนะคะ อย่าไปคาดหวัง สิ่งสำคัญก็คืออย่าไปคาดหวัง คิดบวกนะคะ ความคิดคำพูดการกระทำ เมื่อไหร่ที่พลังงานเราดี เรามีความสุขนะคะ อ่า เทวดานางฟ้าก็จะอยู่กับเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเครียด เราเศร้า เราทุกข์ ท่านก็จะต้องถอยห่าง พลังงานมันไม่ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเราดูนะจะเป็นแสงสว่างหมดเลยเนาะ เห็นไหม ตรงหัวหมดเลย เนี่ยคิดดีทำดีนะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิฝึกของเราไปนะคะ ยิ้มเข้าไว้หัวเราะเข้าไว้อย่าเครียด อย่าเศร้า อย่าทุกข์ อย่ากังวล อย่าคิดมาก ต้องฝึกให้ได้นะ เชื่อตัวเอง แล้วสุดท้ายเชื่อแล้วปล่อยวาง แล้วเดี๋ยวนางฟ้าเทวดาก็จะหาทางช่วยเหลือคุณทำให้คุณเนี่ยได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ ทำในสิ่งที่คุณอยากทำ ช่วยเรื่องการงานการเงิน ซึ่งงานบอกว่าใครที่มีปัญหาการงานการเงินเดี๋ยวจะดีขึ้น ไม่ต้องคิดอะไรมาก เดี๋ยวก็ดีขึ้น นะคะ มีโอกาสอาจจะแบบมีคน อ่ากองเนี้ยมันความรู้สึกว่า จะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณมาช่วยเหลือคุณอีกทางหนึ่ง อาจจะมาแนะนำอาจจะมาชวนอะไรเงี้ย ก็ดูให้ดีๆเนาะ แต่เนี่ยจะมีใครที่คุณคิดไม่ถึงหรือไม่ถึง อาจจะเป็นคนแปลกหน้าเลย หรืออาจจะเป็นคนที่คุณ ไม่คิดว่าจะช่วยคุณได้นะคะ บางคนคุณอยู่ใน path ที่ใช่ คุณอยู่ในการงานที่ใช่ เส้นทางที่ใช่แล้ว แต่คุณต้องเดินต่อไป เพราะมันยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะต้องเห็นความสำเร็จ แต่เดี๋ยวถึงเวลาคุณจะเห็นเลยนะ คุณจะเห็นแน่นอน งั้นขอไพ่นางฟ้าสักหนึ่งใบนะคะ นางฟ้าหนึ่งใบ It's up to you นะคะ ขึ้นอยู่ที่คุณว่าคุณจะเลือกทางไหน นะ คุณจะเลือกทางไหนอะไรยังไงก็ตาม นะคะ อ่า คุณจะ ถ้าคุณมัวแต่ทำตามแบบเดิมๆ ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าคุณทำในสิ่งที่คุณอยากทำ เลือกเส้นทางเดินให้ตัวเอง แล้วอย่างที่บอกไปเนาะว่าทำบุญทำดี นางฟ้าเทวดาก็จะเมตตาคุณนะคะ จะช่วยเหลือคุณ เชื่อ sense the gut feeling นะคะ เชื่อ sense ตัวเองไปเลย เชื่อความรู้สึกเราข้างใน ความรู้สึกเราบอกว่าอะไรก็ทำแบบนั้นนะคะ ทำตามนั้น ทำแบบนั้นไปซะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เชื่อความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักเลยนะคะ โอเค กองที่หนึ่งนะ เรื่องงาน เรื่องชีวิตอะ เรื่องงานเป็นสิ่งที่เราต้องอยู่กับมันตลอดไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องควรจะเลือกให้กับตัวเองอย่าให้ใครมา control มากเนาะ เข้าใจความหวังดี แต่บางทีเราเป็นคนที่จะต้องอยู่กับตรงนั้น สุดท้ายท้ายที่สุดเราก็ต้องอยู่กับมันคนเดียวนะคะ เราเองเป็นคนที่ต้องทำมัน อยากให้เลือกสิ่งที่เราแบบ enjoy ดีกว่า จะได้มีความสุข และทำได้ระยะยาว แล้วก็การเงิน แอนมองว่าการเงินใครที่ใครที่เพิ่งลงทุนหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องห่วง เดี๋ยวมันจะดีขึ้น มันทำดีคิดดี ทำบุญนะคะ เข้าไว้ แล้วเดี๋ยวนางฟ้าเทวดาท่านจะช่วยหาหนทางทางออกให้กับคุณเนี่ย เห็นไหมมีแสงสว่างเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีแสงสว่างเข้ามาในด้านการงานการเงินของคุณเองนะคะ อดทนใจเย็นไม่ต้องรีบ เดี๋ยวคุณก็เจอนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สองเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สองก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งติดตามให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ใครที่อยากดูส่วนตัวสามารถทักมาดูได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า นะคะ ชัวร์กว่าชัดเจนกว่า เป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่า ถามได้ทุกเรื่องบางเรื่องที่คุณไม่กล้าเปิดใจ ไม่กล้าคุยกับใครอะไรเงี้ย ลองมาได้นะคะ มาปรึกษาได้มาดูได้นะคะ ให้คำแนะนำเป็นแนวแบบ guideline คำแนะนำอยู่แล้วเนาะ เป็นที่ปรึกษาได้เลยได้อยู่นะคะ ก็ลองมาดูเนาะ เอ่อ ขาดความมั่นใจนะกองเนี้ย ใช้เวลาอย่าเร่งรีบ เหมือนกับว่าเราเป็นคน คืออยากให้รู้ว่าเราอ่ะ มันไม่มีอะไร perfect บนโลกหรอก แต่ให้มองว่าตัวเราเองเนี่ย perfect แล้ว ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนอื่นนะ ใครที่อยากจะเริ่มออกกำลังกาย ดูแลตัวเอง เสริมสวยอะไรเงี้ย ก็ ก็ทำได้บางอย่าง คุณจะต้องเริ่มทำบางอย่างแล้ว อย่ากลัว ไพ่บอกว่า อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อย่ากลัวที่จะรักตัวเอง อย่ากลัวที่จะมองตัวเองในด้านดี ทุกอย่างมันใช้เวลา ไม่ว่าคุณจะเริ่มทำอะไรใหม่ จะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือจะเป็นเรื่องของ อ่า การรักตัวเองเนี่ย อืม อย่ากลัวที่จะเริ่มทำมัน อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ อย่ากลัวที่จะ ถ้ารู้ว่าความสัมพันธ์ไม่ดีก็ต้องออกมา แล้วมาเริ่มต้นใหม่กับตัวเราเองก่อน สร้างความสัมพันธ์ตัวเองให้ดี healing ตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ แล้วก็ทุกอย่างมันใช้เวลา ไม่ใช่แบบออกปุ๊บจะไปหาใหม่ มันก็เหมือนเดิมแหละ ออกปุ๊บรักกับตัวเอง อยู่กับตัวเองไปสักปีสองปีอะ ช่าง เดี๋ยวก็เจอคนดีๆเข้ามาเองค่ะ ถึงเวลาต้องวางแผนใหม่ ถ้าสิ่งเก่าๆเดิมๆ หรือสิ่งปัจจุบันมันใช้ไม่ได้ผลนะคะ เอ่อ ก็อาจจะต้องหาแผนใหม่ มันขึ้นอยู่สองอย่าง บางคนเนี่ยที่เพิ่งลงทุนไป ทำธุรกิจไปแล้วยังไม่เห็นผล คุณต้องให้เวลา อย่ารีบ อันนั้นก็คืออย่ารีบ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือทำมานานแล้วมันไม่ work เนี่ย อันนี้คุณต้องรู้แล้ว แล้วอยู่ที่เดิมมา ยังไม่มีการพัฒนา ยังไม่ได้การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มันก็ต้องมีการวางแผนใหม่แล้ว ต้องจัดการตัวเองใหม่ อย่าเดาตัวเอง อย่าเดา sense ตัวเองนะคะ อย่าสงสัย นะ ถึงเวลาที่คุณต้องวางแผนใหม่จัดการอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็สำหรับบางคนที่แอนบอกว่า be patient นะ ก็คือให้ใจเย็นอดทนทำแล้วก็อย่ารีบ มันไม่ใช่ทำปุ๊บจะได้ปั๊บ ทำปุ๊บก็ต้องใช้เวลานะคะ การเปลี่ยนแปลงทุกอย่างอะไรที่มันใช้เวลาเห็นไหมนาฬิกายังออกมาเลย yes อะไรที่มันใช้เวลามันจะดีนะคะ มันจะดีแน่นอน จะมั่นคงแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่ารีบ อย่ารีบต้องให้เวลา ดูสถานการณ์ตัวเองนะคะ อันนี้อันนั้นก็คือความจริง บางอย่างคุณก็ต้องรับความจริงให้ได้ ความจริงที่มันไม่ดีไม่ใช่คุณก็ต้องตัดแล้วออกมา ฮีลลิ่งตัวเองหาทางใหม่ หาโอกาสใหม่ หาหนทางใหม่ ส่วนอะไรที่มันใช่ แล้วคุณรู้ว่ามันใช้เวลาคุณก็ต้องอดทนอ่ะ อืม ใจเย็นอดทนเนาะ ชีวิตบางครั้งมันก็เนี่ยเหมือนโดนต่อย <laughs> โดนจิ้มเข้าไปเต็มๆนะคะ เออเนาะ กองนี้น่าจะเจออะไรอยู่ แต่ไม่เป็นไรใต้สำรับบอกว่าเดี๋ยวมันก็มี ถึงมันจะโดนผึ้งต่อย แต่สุดท้ายมันก็มีความหวานอยู่ในนั้นน่ะ คือเหมือนคล้ายๆว่าท้ายที่สุดอะในวันข้างหน้าคุณจะได้เจอกับผลลัพธ์ที่ดี นะคะ ความรู้สึกที่ดี ผลที่ดี ถึงตอนนี้อะไรมันจะไม่ดีก็ตาม แต่ไม่ได้หมายความว่าให้อดทนกับสิ่งที่มันไม่ใช่ แล้วถ้ามันเป็นความรักเนี่ยไพ่บอกไม่ต้องรอแล้ว ตัดวางแผนใหม่ จัดการตัวเองใหม่ เคลียร์ตัวเองก่อน รักตัวเองก่อนนะคะ เดี๋ยวคนใหม่ๆเข้ามาก็จะดี นะคะ เราต้องยอมรับความจริง มันจะยากหน่อย แต่เราก็ต้องทำให้ได้นะคะ ส่วนบางอย่างอะที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย อาจจะยังไม่ work ไม่อะไรอย่างเงี้ย สำหรับบางคนเพิ่งลงทุนเนี่ยก็ใจเย็น สำหรับบางคนอยู่มานานและห้าปีสิบปีแล้วไม่ work สักทีเนี่ยก็ ต้องตัดสินใจหาแผนใหม่นะคะ แต่ว่าไพ่บอกว่ายังไม่ถึงเวลา บางทีมันเป็นช่วงที่เราต้องวางแผนต้องเตรียมตัวแต่ยังไม่ถึงเวลา take action ก็ได้ แต่เราก็ต้องฝึกทำแล้วเนาะ ทุกอย่างมีเวลาอะไรเนี่ยเกี่ยวกับเวลาหมดเลยนะกองเนี้ยเวลาเวลาเวลาอย่างเดียว เราต้องรู้ให้ถูก ดูให้ออก ดูให้เป็นนะเวลา บางคนโสดใจร้อนอยากมีคู่ หรือบางคนอยากเจอความสำเร็จแล้วกลัวว่าจะอายุเยอะเดี๋ยวจะไม่ตะไม่ทัน ไม่ทันสร้างความสำเร็จ มันมีเวลาของมัน ไม่ต้องห่วง อาจจะแบบ แอนเห็นว่าเวลาของกองที่สองอะยังเป็นหลักปีอยู่นะ เพราะฉะนั้นอย่ารีบ ทำอะไรก็ต้องใช้เวลาเป็นหลักปีนะคะ คอมมิชเมนต์ นะคะ คือสิ่งสำคัญ พยายามทำให้มันเต็มที่นะคะ พยายาม เวลาจะทำอะไรทำให้เต็มที่ รักตัวเองออกกำลังกายก็เต็มที่กับมัน ทำเป็นประจำ ทำเป็นรูทีน นะคะ ถ้าเพิ่งลงทุน เพิ่งเปิดอะไรเป็นของตัวเองก็ต้องทำให้มันเต็มที่สุดท้ายแล้วเมื่อไหร่ที่เราทำเต็มที่ถึงเราจะต้องทำมันคนเดียว ถ้าเราทำเต็มที่ทำทุกวันทำสม่ำเสมอทำเป็นประจำสุดท้ายมันจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีให้กับเรานะ แต่อย่ารีบทำทั้งหมดในเวลาเดียวเนี่ยไพ่เหมือนมาเตือนว่าค่อยๆทำทำทุกวันน่ะ เหมือนเราจะออกกำลังอันนี้ยกตัวอย่างให้ทุกอย่างนะ แต่จะยกตัวอย่างในรูปแบบการออกกำลังกายนะคะ เราทำวันละสิบห้านาทีแต่เราทำทุกวันน่ะ ยังไงเราก็ได้ผลลัพธ์ที่ดี แต่ถ้าเราทำแบบ โอ้โห ไปเลย สองชั่วโมงแรก ทำได้เชื่อเหอะไม่ถึงอาทิตย์อะ ท้อ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้อง ต้อง ต้องถึงบอกว่าต้องค่อยๆทำ ลงทุนก็ค่อยๆปรับ ค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆจัดการทีละเล็กทีละหน่อย แต่อยากให้ทำสม่ำเสมอนะคะ มันจะได้เกิดผลลัพธ์ที่ดีในวันข้างหน้า แล้วก็เดี๋ยวดูให้นะ ว่า Angel นะคะ อยากบอกอะไรอีกที เออ ไม่ต้องรีบอะ กองนี้อย่ารีบ แล้วอะไรที่มันไม่ ไม่มีคุณค่า ไม่มีผลลัพธ์ที่ดีแล้วอะ ก็ ก็ออกมาได้นะคะ ระวังเรื่องของอารมณ์นะ พยายามอารมณ์ดีเข้าไว้ พยายามแบบ เอ่อ โฟกัสที่สิ่งดีๆ มองแง่ดีนะคะ อะไรเงี้ย พยายามคุมอารมณ์ ให้มากที่สุดจะดีมาก New Beginning ก็ออกมาให้ การเริ่มต้นใหม่จะมีผลดีกับคุณนะคะ อาจจะยากเนาะ การก้าวออกจาก safe zone การอะไรอย่างเงี้ยมันจะยากหน่อย แต่คุณก็จะจะทำได้ พยายามแบบโฟกัสแต่สิ่งดีๆ มองแต่สิ่งดีๆนะคะ เอ่อ ทำแต่สิ่งดีๆ แล้วสุดท้ายทุกอย่างมันก็จะดี ทุกอย่างจะดี ทุกอย่างจะโอเคมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย คิดบวกมองแง่ดีเข้าไว้นะคะ แล้วก็ อย่าไปสนใจอะไรมาก เพราะไพ่บอกว่าให้แบบมองแต่ด้านดี มองแต่สิ่งดีๆ แล้วสุดท้าย เราจะไปอยู่กับจุดที่ดีของชีวิต อืม เราจะเจอความรักที่ดี การงานที่ดี ความสุขในชีวิตที่เราต้องการ ตอนนี้เราจะต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหาที่มันยาก แต่ให้ดูไว้ว่าถ้าเราไม่ท้อยังไงเราก็ผ่านไปได้นะคะ โอเคเนาะ อย่ากลัวนะคะ อย่ากลัวกับการเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวกับการตัดสินใจนะคะ เซนส์เราก็แม่นยำ เชื่อเซนส์ตัวเองได้ ถึงเวลาที่ต้องเหมือนกับจะต้อง take action ละ บางคนอ่ะต้องต้องเริ่มใหม่แล้ว บางคนก็ต้องใจร้อน ใจจากใจร้อนอ่ะก็ต้องคุมอารมณ์ให้ได้ ให้ใจเย็น อย่ารีบนะคะ จะทำอะไรค่อยๆทำนะ แล้วมันจะส่งผลดีให้กับคุณระยะยาว ประมาณนี้นะคะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สามนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องในคลิปนี้ด้วยนะคะ ใครอยากดูส่วนตัวทักมาได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า ชัวร์กว่าชัดเจนกว่านะคะ เป็นดวงคุณจะแม่นยำกว่า ไปเลยนะคะ จะได้ไม่สับสน ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องแบบไปคิดมากนะคะ เป็นที่ปรึกษาได้ ให้คำแนะนำได้ guideline ได้นะคะ ลองมาดูนะคะ จะเป็นแบบแนว energy แบบค่อนข้างเลยนะ คือแบบจะช่วยคุณได้ มันจะดี มันจะฟังแล้วจะรู้สึกดีกว่าเดิม อันนี้ก็อธิบายยากเหมือนกัน แต่จะช่วยคุณหาทางออกได้อยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูซิว่ากองที่สามเนี่ย เทวดานางฟ้าอยากจะบอกอะไร ให้รู้ไว้เลยว่าจักรวาลเนี่ยกำลังทำ เอ่อ พยายามแบบคุณไปขออะไรไว้อะ คุณจะได้สิ่งนั้นนะ แต่เขาพยายามทำให้อยู่ ซึ่งมันยังไม่ได้ในตอนที่คุณต้องการแน่นอนนะคะ แล้วก็ อยู่ในพลังงานที่ดีเข้าไว้ อย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งท้อกองนี้คือต้องแบบคิดบวกมองแง่ดีนะคะ ปฏิบัติธรรมถือศีลกินเจอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยได้นะ มันทำมันจะทำให้คุณแบบพลังงานคุณนิ่ง คุณไม่คิดมากนะคะ รักตัวเองก่อน คุณอาจจะเป็นคนที่ใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นเนาะ ไม่เคยปฏิเสธคนรักแต่ตัวเองรักแต่คนอื่นแล้วตัวเองก็คือยังไงก็ได้ฉันไม่เป็นไรทำให้คนอื่นก่อนใจดี ทำงานมาก็อาจจะเป็นเสาหลักบางคน ให้คนนั้นคนนี้แล้วก็ไม่ได้ให้ตัวเองเลยอ่ะให้บอกรักตัวเองก่อนก็ดี ทำให้ตัวเองก่อนมีเท่าไหร่ให้เท่านั้นมีมากค่อยให้มากมีน้อยก็ให้น้อย แต่อย่าให้จนเราแบบนั้นช่วงนี้แอนก็เจอโดนเตือนเหมือนกันนะตัวแอนโดนเหมือนกันมีร้อยอ่ะให้สักห้าสิบห้าบาทสิบบาทก็ได้ไม่ต้องไปให้เขาแปดสิบหรอกแล้วเก็บไว้ตัวเองยี่สิบอันนี้คือการที่ เราอยากจะช่วยเกินอะแล้วเราลืมในความเป็นจริงว่าบางทีเราก็ไม่ไหวเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นพวกที่แบบมีร้อยให้แปดสิบมีร้อยให้เก้าสิบ แล้วก็เป็นพวกที่จะคิดบอกเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไปต่อได้เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เปิดทางให้เราจนบางทีเราลืมว่า ถ้าเราไม่รักตัวเองจะไม่มีเส้นทางไหนที่มันดีเปิดให้กับเรา มันก็จะเป็นอะไรที่อุปสรรคที่เราต้องเดินพอถึงจุดจุดหนึ่งเราจะเริ่มคิดได้เพราะเราเจอปัญหาเยอะๆเข้าเราจะคิดได้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานะคะเราไม่อยากให้เราไปเจอจุดนั้นอยากให้เราเนี่ยหันมารักตัวเองทำให้ตัวเองบางครั้งเรามีร้อยเราให้คนอื่นสักห้าสักสิบก็ได้มันไม่ได้น่าเกลียดนะคะ เออนะแล้วก็อยู่ในพลังงานดีๆเป็นคนดีต่อไปดีแล้วนะคะ บางอย่างอาจจะยังไม่เคลียร์นะคะ บางอย่างแบบไม่เคลียร์เราไพ่ที่ออกมาบอก this is beyond your control ก็คือเราไม่สามารถไป control หรืออยากจะให้คนนั้นเข้าใจอะไรได้เราไม่สามารถไปปรับเปลี่ยนความคิดคนอื่นหรือสถานการณ์อื่นๆได้นะคะเราแต่เราทำกับตัวเราเองได้ ให้รู้ไว้ว่าบางครั้งเราพยายามมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะมันจะส่งผลเสียกับเราหรือเป็นบาปกับเราก็ได้เพราะเขาอาจจะเราคิดหวังดีกับเขาเปิดใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เขาไม่ได้คิดแบบนั้นกับเราทั้งหมดเขาจะมองว่าเราน่ารำคาญเหมือนใน energy แม่ลูกอะเออแม่หวังดีกับลูกแต่ลูกแบบรำคาญอะยุ่งทำไมก็กลายเป็นแบบอ่ะ กลายเป็นแทนที่เราจะได้บุญเราได้กรรม <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าพยายามอะไรเกินตัวอย่าพยายามอะไรมากจนเกินไปเข้าใจคุณเป็นคนดีนิดๆหน่อยๆพอพูดคำเดียวไม่รู้เรื่องปล่อย กลับมารักตัวเองกลับมาโฟกัสตัวเองอย่าให้พลังงานของคุณเนี่ยคือไอ้มองว่ากองที่สามคนที่จิตใจดีมากมีเมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่นอย่าให้จำไว้คำเดียวอย่าให้พลังงานตัวเองไปทางด้านลบเด็ดขาดหัวเราะเข้าไว้ยิ้มเข้าไว้อย่าให้อะไรมาทำให้เราเครียดหรือคิดมากหรือเดาตัวเองห้ามนะคะ สิ่งไม่ดีกำลังจะผ่านไปสิ่งไม่ดีกำลังจะหมดไปนะคะคุณมีพลังที่จะก้าวผ่านคุณเป็นคนที่เข้มแข็งและอดทนมากคุณก้าวผ่านอะไรได้หลายๆอย่างและจัดการด้วยตัวเอง ได้ด้วยคุณจัดการได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ มีอีกไม่นานอีกไม่ช้าทุกอย่างก็จะ สิ้นสุดลงปัญหาที่คุณเผชิญจะคลี่คลายอะไรก็ตามที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคมันจะจบลงมันจะได้คำตอบทางออกจะมานะคะแสงสว่างนี่เห็นไหมใกล้ละรอรออีกนิดเดียวอีกนิดนึงนะคะเออแต่อย่าลืมนะเป็นตัวเองอย่าใจอ่อน อย่าขี้ใจอ่อนอย่าขี้สงสารนะคะ เออแต่ว่าใครที่เจอปัญหาอะไรในชีวิตก็ตามมันบอกเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามเดี๋ยวมันจะมีทางออกเดี๋ยวมันจะคลี่คลายหรือเดี๋ยวคุณจะได้คำตอบที่ชัดเจนแน่นอน คุณจะได้รับอิสระอีกครั้งหนึ่งความรู้สึกเหมือนการถูกปลดปล่อยไงไม่รู้นะ เออนะถูกปลดปล่อย <laughs> ถูกปลดปล่อยนะคะอย่างเช่นสมมติบางทีเราอยู่ใน toxic relationship มานานใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวก็จบลงแล้วเดี๋ยวมันไม่ได้มีโอกาสที่สองแล้วไอ้ว่ามันจะต้องหลุดกันนะคะถึงเวลาที่หมดกรรมต่อกันนะคะหมดบุญต่อกันก็ต้องไปแล้วพอคุณกลับมาอยู่กับตัวเองคุณจะรู้สึกว่า ฉันได้หายใจครั้งมันจะเหมือนความรู้สึกเราได้ขึ้นมาบนผิวน้ำแล้วได้หายใจครั้งรู้สึกขอบคุณตัวเองรู้สึกขอบคุณโชคชะตาเหมือนแสงสว่างเข้ามาในชีวิตเราอีกครั้งหลายๆคนเนี่ยอาจจะดีลเรื่องเวรกรรมเรื่องอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวกรรมก็จะหมดไปเนาะเพราะว่าการทำดีของคุณความดีของคุณจะช่วยนำพาคุณให้ไปเจอแสงสว่างให้หลุดพ้นจากสิ่งไม่ดีพลังงานไม่ดีคนไม่ดีนะคะซึ่งแอนมองว่าบางคนที่ดีลกับเรื่องงานปะเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ย คุณก็จะ ถ้างานที่เดิมมันไม่โอเคไม่มีใครเห็นด้วยมีแต่คนพลังงานลบๆคุณจะได้เจอกับสถานที่ใหม่ก็ได้นะที่มันดีที่มันทำให้คุณมีความสุขเหมือนก้าวเข้าไปแล้วรู้สึกเนี่ยแหละที่ที่ฉันรอคอยเออคุณจะเหมือนกำลังจะแบบ ไปเจอ เขาเรียกอะไรนะไปเจอกับสิ่งที่มันใช่ที่มันดีเนี่ยแสงสว่างโทนโทนธีมแบบสว่างออกมาหมดเลยนะ เนี่ยเราไพ่บอกว่า magic work through you นะคะก็คือ คุณมีเวทมนต์ในตัวความดีของคุณเนี่ย จะส่งผลให้กับคุณแต่คุณต้องรักตัวเองให้เป็นคุณต้องทำให้ตัวเองก่อนนะ Big Happy Change ออกมาดีนะให้ความสุขความสบายใจ สิ่งที่คุณปรารถนา อ่าเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งมาให้จะทำให้นะคะไพ่มาส่งมาเลย trust ให้เชื่อ แล้วก็อย่ากังวลอย่าคิดมากไปอะไรที่มันไม่ใช่ให้มันออกไปจากชีวิตเราอะดีละ นะคะถ้ามันอยู่ไปมันก็ทำให้เราเครียดให้เราทุกข์ก็ไม่รู้จะให้มันอยู่กับเราไปทำไม <laughs> นะคะ โอเค เชื่อไหมแอนเลือกที่จะอยู่กับสัตว์มากกว่าที่จะอยู่กับคน อยู่กับสัตว์อ่ะมันไม่เครียดมันมีความสุขมันเป็นพลังงานที่ดีคุณก็ต้องเลือกที่จะหาแหล่งพลังงานดีๆด้วยตัวคุณเองเหมือนกันนะคะ คุณอาจจะได้เจออะไรใหม่ๆ อืมอาจจะได้เจออะไรใหม่ๆได้ทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะเนี่ย อย่าไป control อย่าไปคิดว่าจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้นะพยายามปล่อยความ control ความคาดหวังออกไปนะคะ ให้เห็นคุณค่าของตัวเองแล้วก็เนี่ย keep your standard high ก็คืออย่าอย่าอย่าแบบอย่าลดตัวเองลงมาเพื่อที่จะให้ได้ตรงนั้นตรงนี้เลย อย่าเด็ดขาดให้มันสูงเข้าไว้เรามีสเปคยังไงเรามี standard ยังไงเราต้องการอะไรที่สูงใช่ไหมคือ โฟกัสที่ตรงนั้นไปเลย เป็นเพราะว่ามันยังไม่มาอย่าไปคิดว่าเราจะต้องลดลงเพื่อที่เราได้อะไรมาก่อนอย่าเนี่ยใบแรกของคุณบอกว่าเนี่ยจักรวาลเนี่ยกำลังเนี่ยนางฟ้าเทวดาจักรวาลเบื้องบนนะคะพยายามช่วยเหลือคุณอยู่แต่มันใช้เวลายังไม่ถึงเวลาก็อย่าในจังหวะที่รออย่าคิดลบอย่า อย่าลดนะคะ อย่าลดมันลงมา เพื่อให้มันได้อะไรเลยก็ได้ในตอนนี้ คิดบวกเข้าไว้ ให้รู้ไว้เลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นางฟ้าคอยปกป้องดูแลคุณอยู่บางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่ได้หรือทำไมต้องมีอะไรไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณเพราะมันไม่ดีจริงๆบางทีคุณอาจจะคิดว่ามันดีแต่จริงๆมันไม่ดีนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นางฟ้าเทวดารู้หมดเพราะฉะนั้นเขาพยายามปกป้องคุณอยู่แล้วก็พยายามจะนำทางคุณเหมือนกัน ขอให้เชื่อตัวเองอู้ใครที่ดีลกับเรื่องกรรมจริงๆเนี่ยคาม่ามาเลยเนี่ยกรรมจะหมดเนาะเดี๋ยวมันก็หมดทำดีคิดดีต่อไปเดี๋ยวถึงเวลามันก็ต้องหมดนะคะ แล้วก็ให้มั่นใจในตัวเอง มั่นใจในความสามารถของเรานะคะ อะไรปล่อยวางได้ปล่อย เดี๋ยวแอนขอ แต่แอนรู้สึกว่าเมื่อกี้เห็นคำว่า support อยู่นะ จะขออีกใบให้ เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นางฟ้าเทวดาคอย support นำทางคุณอยู่นะ คุณจะได้ take action บางอย่างนะคะ คุณจะได้การเริ่มต้นใหม่ได้ชีวิตใหม่กลับคืนมาอะไรอย่างเงี้ย สิ่งไม่ดีจะหลุดพ้นหลุดออกจากชีวิตของคุณนะคะ โอ้ คุณได้ไพ่สวยนะ Lucky Chip ตอนแรกมันเป็นไพ่เลขสามสามสาม support แต่เนี้ยคือ Lucky เลย ความโชคดีกำลังจะเข้ามาแทนที่กับความกับสิ่งไม่ดีที่มันเคยเกิดขึ้น สิ่งดีๆจะเข้ามาแล้วนะคะ บางทีอาจจะเป็นเพราะการที่คุณตัดคนไม่ดีออกจากชีวิต ตัดสิ่งไม่ดีออกไปเนี่ย ก็มีส่วนนะที่จะทำให้สิ่งดีๆมันเข้ามา บางครั้งเราคิดไม่ถึงไม่ถึงไง แต่พอเราได้ตัดไปจริงๆ แล้วเลือกที่จะรักตัวเองอยู่กับตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย ถึงจะตัวคนเดียวไม่มีใครเข้าใจนะคะ อะไรลักษณะเนี้ย จะต้องพึ่งพาตัวเองตลอด ให้คุณทำไปแล้วคิดดีกับตัวเอง คิดบวกกับตัวเอง เพราะสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คุณนั่นแหละจะดึงดูดเรื่องราวดีๆ ความโชคดีเข้ามาให้ตัวคุณเองแบบที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ โอเค ให้รู้ไว้เลยว่าเดี๋ยวสิ่งดีๆก็เข้ามา อย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งท้อแท้ แสงสว่างกำลังจะมาถึงแล้วนะคะ อดทนรออีกหน่อย นะคะ ประมาณนี้นะ กองที่สามเป็นกำลังใจให้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ